นี่เช่นกันครับไม่รู้ว่ามาเจอกันได้ยังไงนะครับแต่ว่าก็มาเจอกันแล้วก็เลยอยากจะคุยกับพี่นิดนึงนะครับเมื่อกี้นี้เราคุยเกริ่นไว้เรื่องหนึ่งว่า
ครับ
พี่เริ่มเล่นไตได้ยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยการเริ่มเล่นไตรผมเนี่ย มันไม่ใช่มาจากตัวผมเองเลยด้วยซ้ำผมไม่มีผมไม่ได้เป็นนักกีฬาตั้งแต่เริ่มต้นอย่างเงี้ยผมไม่มีต้นทุนอะไรเลย
ครับ
ผมเล่นไตรกีฬาเพราะว่าผมไป ดูเพื่อนแข่งขัน
ครับ
พอไปดูเพื่อนเนี่ยสองปีแล้วผมก็แบบว่าเกิดแรงบันดาลใจเพราะว่ากีฬาประเภทนี้มัน คนที่เล่นได้ ว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งอีก
เพราะมันยอดมนุษย์อะไรประมาณ
ก็มันยอดมนุษย์อะไรเงี้ยแล้วผมเองเนี่ยอยากอยากทำอะไรที่มันท้าทาย
ครับ ครับ
ก็เลยไป ฝึกว่ายน้ำแล้วก็ไม่มีจักรยานด้วย
เมื่อกี้เห็นพี่บอกว่าพี่ว่ายน้ำไม่เป็น
ว่ายน้ำไม่เป็นครับ
เริ่มต้นครับ
คือเริ่มต้นเนี่ยแค่ลอยตัวได้ครับ
ครับ
คือลอยตัวประคองตัวเองไม่จมได้
ครับ
แต่ให้ว่ายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ครับ
ว่ายไม่เป็น
ครับ
ครับก็ก็มั่วเอาอะไรเงี้ยครับครั้งแรกเนี่ยก็แบบว่าเอามั่วแค่แบบว่าเอาตัวเองให้ไม่จมแล้วก็ว่ายไปด้านหน้าได้เนี่ยก็ก็ก็โอเคแล้วครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่า จักรยานยืมเพื่อน
จักรยานยืมเพื่อนครับ
ครับผม
เป็นเมื่อก่อนเนี่ยจักรยานเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นราคาแพงเมื่อก่อนเนี่ยครับเพราะว่าสมัยก่อนหาร้านจักรยานหาซื้อจักรยานเนี่ยยากมาก
ครับ
แล้วผมเองก็ไม่มีจักรยานแต่ผมอยากแข่ง ผมก็เลยไปยืมจักรยานของเพื่อนรุ่นพี่
จากแรงบันดาลใจช่วงแรกที่เราเห็นเพื่อนแข่ง
ครับ
เราบอกว่าอุปกรณ์เราก็ยังไม่พร้อมก็เลยอ่ะขอยืมเพื่อนที่เขาแข่งนั่นแหละมาลอง
ไม่พอ ขอยืมให้ขอยืมจักรยานรุ่นพี่พอดีรุ่นพี่คนเขาไม่แข่ง
ครับ
ผมก็เลยบอกโอ้นั้นพี่ไม่แข่งเนี่ยผมขอยืมได้ไหมผมอยากลอง
ครับ
พี่เขาก็ให้พี่เขาใจดีมาก
แล้วบอกนาฬิกายืมเพื่อนด้วยเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยนาฬิกาไม่ยืมครับ ในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นนาฬิกา ดิจิตอลธรรมดาเลย
มันยังไม่มีแบบนี้นะพี่เนาะ
มันมันไม่ได้มี จี พี เอส
ครับครับ
เหมือนเหมือนปัจจุบันอะไรเงี้ยครับก็การวิ่งอะไรทุกอย่างเนี่ยมันใช้ความใช้ feeling
ครับ
ของตัวเองทั้งหมดอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองแบบต้องวิ่งยังไงอะไรเงี้ยแต่จะไปด้วย
ครับ ครับ
feeling
ครับ
ตัวเองเท่านั้น
อย่างอย่างของผมเนี่ยผมมีนาฬิกาแล้วมีรองเท้าแล้วถ้าผมอยากจะไปไตรเนี่ยพอจะทำได้ไหมครับพี่
ไม่ยากเลยครับโค้ชฮอนดะการมาไตรกีฬาเนี่ยแค่คิดจะมาเนี่ย ก็ถือว่าชนะใจตัวเองแล้วครับ
ครับ
ก็คือ พอมาปั๊บเนี่ยโค้ชฮอนดะเนี่ย โดยร่างกายเนี่ยที่ผมดูเนี่ยร่างกายของโค้ชฮอนดะเนี่ยเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงครับมีกล้ามเนื้อทุกอย่างแบบโอเคแล้วครับแค่
ครับ
มาฝึกนิดหน่อยครับกับการว่ายน้ำฝึกทักษะเพิ่มเข้าไปนิดนึงแล้วก็มาฝึกปั่นจักรยานหน่อยนึงอะไรเงี้ยผมเชื่อว่า ใช้เวลาไม่นาน ในการฝึก
ผมได้ข่าวว่าพี่ที่จเรตอนนี้ทำแคมป์
ใช่ครับ ผมมีแคมป์เอ่อที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นแคมป์เอ่อสี่วันสามคืนนะครับก็เป็นแคมป์ที่แบบว่า ไม่ได้แบบว่าโหดร้ายครับเป็นแคมป์น่ารักอะไรเงี้ยครับก็ทุกเลเวลสามารถมาจอยได้อะไรเงี้ยครับก็พักโรงแรมห้าดาวครับ Outrigger ลากูน่าภูเก็ตแล้วก็ผมจะพาซ้อมอะไรเงี้ยพาว่ายน้ำ Open Water การปั่นจักรยานการ HIIT session อะไรเงี้ยครับก็ปั่นยาวคือครบทุกทุกรูปแบบ
เอ่อพี่จเรคิดยังไงกับกับเอ่อคนไทยนะครับเพราะว่าเขากลัวไตรกีฬาเพราะเขามองไตรกีฬาเนี่ยอยู่เหนือความคาดหมายกับความคาดหวังของคนเพราะว่าเอ่ออย่างที่เขาบอกว่าไอรอนแมนคือยอดมนุษย์
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคนทั่วไปเนี่ยถ้าจะเริ่มต้น มาไตรกีฬาเนี่ย
ครับ
ทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับแต่ผมแนะนำเลยนะครับคือคนทุกคนเนี่ยจะเข้าใจคำว่าจะรู้จะเข้าใจคำว่าไอรอนแมนเนี่ยว่า เป็นกีฬาคนเหล็ก
ครับ
เพราะว่ามันต้องว่ายน้ำตั้ง สามจุดแปด กิโลเมตรปั่นจักรยาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วิ่ง สี่สิบสอง กิโลถ้าเกิดว่าเราไปมองจุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันไม่เกิดแน่นอน
ครับ
เพราะว่ามันมันไกลเกินเอื้อม ถ้าคนจะเริ่มใหม่เนี่ยผมแนะนำว่ามันจะมีรายการที่แบบว่า ว่ายน้ำสามร้อยเมตร
อืมครับ
ปั่นจักรยานสิบกิโล
ครับ
วิ่ง สองจุดห้า กิโล
ครับ
รายการที่ไตแดชเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่ๆแล้วก็จะมีรายการแข่งตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ว่ายน้ำเนี่ยก็ว่ายในสระ ไม่มีความอันตรายถ้าเกิดว่าเราตกใจ panic ตอนว่ายน้ำเนี่ยเราสามารถยืน น้ำแบบไหลลึกได้อย่างเงี้ยครับ
มันก็เป็นการเริ่มต้น beginner ที่แบบที่เราไม่ต้องไปมองข้ามขั้นนะบางคนมองว่าเฮ้ยไอ้กีฬาเนี่ยต้องไปว่ายน้ำในทะเลเลยซึ่งจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำในทะเลก็เริ่มต้นในสระก็ได้
ครับ ไม่จำเป็นครับ คือทุกอย่างซ้อมในสระได้หมดครับปั่นจักรยานบางทีไม่จำเป็นว่าเราต้องปั่นบนถนนเราสามารถปั่น indoor ในบ้านได้ครับเราต้องมีเทรนเนอร์อันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจักรยานไปตั้งแล้วก็ปั่นในบ้านได้เลย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการซ้อมไตรกีฬาได้เหมือนกันแล้วก็การวิ่งนะครับก็ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบว่า วิ่งด้านนอกได้เนี่ยผมก็แนะนำให้วิ่งด้านนอก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งด้านนอกไม่ได้เนี่ยวิ่งในจิมก็ซ้อมได้เช่นกันครับ
ฝากค่ายหน่อยพี่ฝากแคมป์เลยครับ
ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจที่อยากจะมาแคมป์นะครับก็เป็นแคมป์ไตรกีฬาโปรแกรม C Coaching ครับก็เป็นแคมป์ที่มีความสนุกแน่นอนแล้วก็ผมเองเนี่ยก็จะแชร์ความความรู้และก็ประสบการณ์ที่ผมเป็นนักไตรกีฬามาสิบกว่าปีเนี่ยรับรองทุกคนได้ซึมซับแน่นอนครับแล้วก็ทุกคนจะสนุกเรามีร้านอาหารอร่อยแล้วก็จะพาไปกินนะร้านอาหารที่แบบว่าอร่อยอร่อยในภูเก็ตแล้วก็แคมป์กีฬาก็น่ารักรับรองมาจอยผมได้สนุกแน่นอนครับแล้วก็ผมเชิญโค้ชฮอนดะเนี่ยมามาร่วมแคมป์ด้วยอีกคนหนึ่ง
สำหรับผมเองก็โดนวางยาของพี่จเรไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็รู้สึกครับว่าอยากจะไปเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่าก็อย่างรู้ๆอยู่ว่าช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เที่ยวเลยแต่ตอนนี้นะครับเปิดให้ได้เที่ยวแล้วครับอาจจะเป็นจังหวัดแรกที่ผมไปแล้วก็ได้ไปร่วมกิจกรรมที่จเรด้วยหวังว่าน่าจะได้ ร่วมงานกันนะครับ
ผมก็รอครับผมก็หวังว่าคุณฮอนดะเนี่ย จะมาร่วมสนุกนะครับแล้วก็เราอาจจะมีกิจกรรมดีๆได้ร่วมงานกันในอนาคต
ครับ ครับผมผมชอบมากเลยครับนักกีฬาผมยาวมีหนวดเลยนะเท่ดีนะพี่นะ
โอ้ก็เหมือนกันเลยครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณฮอนดะสวัสดีครับ
ว่าจะลง